มีข่าวลือว่าชาวเวียดนามแห่ถอนเงินออกจากธนาคาร SCB เมื่อช่วงเช้าวันที่ 8 ในเมืองโฮจิมินห์ ซึ่งต่อมาธนาคารแห่งชาติเวียดนามได้ออกแถลงการณ์ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับข่าวลือในสื่อสังคมออนไลน์ที่กำลังแชร์อยู่ในขณะนี้ โดยเหตุการณ์ก่อนหน้าในเดือนสิงหาคมและกันยายน ธนาคาร SCB ได้ปลดกรรมการผู้จัดการใหญ่และรองกรรมการถึง 6 คน และเปลี่ยนแปลงภายในหลายตำแหน่ง ต่อมาวันที่ 7 ตุลาคม กรรมการผู้จัดการได้เสียชีวิตกระทันหันในวัย 50 ปี แล้วเกิดข่าวลือทำให้หลายคนยอมทิ้งดอกเบี้ย แห่มาถอนเงินออกจากธนาคาร และรอคิวก่อนเปิดสาขาทำให้ระบบธนาคารนั้นเกิดล่ม ซึ่งในวันเดียวกันนั้นตำรวจก็ได้บุกจับครอบครัวรวยอันดับหนึ่งของเวียดนาม นางเจืองไมลาน ข้อหาหลอกลวงนักลงทุน ขายพันธบัตรและระดมทุน นางเจืองไมลานักธุรกิจแสนล้านเวียดนาม เชื้อสายจีนที่ทำธุรกิจอสังหาหลายสิบแห่งในเวียดนาม อพาร์ตเมนต์หรู โรงแรม สำนักงานให้เช่า บริการด้านการเงินการลงทุน และเป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองจำนวนมากมาย ซึ่งก่อนหน้านี้ในต้นเดือนกันยายน ตำรวจก็ได้จับกุมอดีตประธานกลุ่ม FLC นักธุรกิจอันดับต้นๆเวียดนาม ประกอบธุรกิจด้านสายการบิน สวนอุตสาหกรรม โรงแรม คอนโด หมู่บ้าน อสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก และกลุ่มบริษัทก่อสร้าง ข้อหาหลอกลวงนักลงทุน ปั่นอุปทานในตลาดหลักทรัพย์ ทำให้หุ้นหลายตัวนั้นถูกถอดออก ซึ่งธนาคาร SCB ในโฮจิมินห์นั้น คือธนาคาร Saigon Joint Stock Commercial Bank สถานการณ์เรื่องเงินเงินทองทองของโลกนั้นยังอยู่ในภาวะที่ผันผวนหนัก เพราะสงครามยูเครนยังทำท่าว่าจะลากยาว โดยคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเป็น 1% ถือเป็นการปรับขึ้นตามแนวทางที่ตลาดคาดการเอาไว้ โดยอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐยังอยู่ในทิศทางที่ดอลลาร์แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง เงินบาทจึงยังอ่อนต่ออ่อนไปทางเดียวกับเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาคนี้สำหรับในประเทศที่เกิดสงครามนั้นทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ตกต่ำลงเป็นอย่างมาก เช่นในประเทศกัมพูชา ช่วงที่เขมรแดงปกครองบ้านเมือง ประชาชนในเมืองได้ถูกเกณฑ์ออกไปใช้แรงงานในชนบท เจ้าของร้านค้าที่เป็นอาคารพาณิชย์รอบตลาดกลางเมืองของกรุงพนมเปญก็แทบจะร้างไปหมด ตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมือง ช่วงเขมรแดงและช่วงสงครามกับเวียดนาม รวมนับ10 ปี สภาพบ้านเรือนก็เป็นดั่งบ้านแตกสาแหรกขาด เมืองใหญ่ๆ ก็กลับกลายเป็นเมืองร้าง และเมื่อสิ้นสุดยุคเขมรแดง ประชาชนก็ต่างทยอยเดินทางกลับเข้ามาในกรุงพนมเปญ แต่หลายคนโดยเฉพาะผู้มีฐานะ ก็อาจจะย้ายออกนอกประเทศไปอยู่ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และอื่นๆ โดยเฉพาะเหล่าผู้ที่มีฐานะดีที่ครองตึกรอบๆตลาดกลางดังกล่าว ก็คงจะไม่กลับมาแล้ว โดยชาวบ้านที่กลับเข้าเมือง ก็ต่างไปจับจองอยู่อาศัยในใจกลางเมือง ซึ่งถือว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด โดยมีเรื่องเล่ากันว่าคนที่ไปก่อน ก็เข้าไปในตึกแถวรอบๆตลาดเหล่านั้น และจับจองที่ชั้น 3 บ้างก็ไปอยู่ดาดฟ้าชั้น 4 แล้วก็กวักมือเรียกคนที่มาทีหลัง ให้มาอยู่ชั้น 2 บ้างหรือชั้นล่างบ้าง เพราะหากมีโจรมาปล้น คนที่อยู่ข้างล่างก็จะโดนก่อน และก็มีบางรายที่พยายามที่จะซื้อคืนจากผู้ที่อยู่ต่างชั้นกัน เพื่อจะได้รวมเป็นเจ้าของเดียวกันในหนึ่งคูหา ดังที่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน และทำเลตลาดกลางก็เป็นทำเลทองสำหรับการค้าในยุคสมัยหลังสงครามแล้ว และสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ของยูเครนเป็นอย่างมาก ผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยวไม่ได้ แม้แต่คนยูเครนเองยังออกนอกประเทศลำบาก คือต้องเดินทางผ่านโปแลนด์หรืออีกบางประเทศจึงจะขึ้นเครื่องบินได้ เพราะในยูเครนเองห้ามมีเครื่องบินผ่าน เพราะอยู่ในภาวะสงคราม โดยการมีสงครามนั้นยิ่งยืดเยื้อยาวนานก็ยิ่งแย่ ด้วยเหตุนี้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในยูเครนก็คงตกต่ำไปเป็นอันมาก และในทางตรงกันข้าม รัสเซียที่เป็นผู้รุกรานอาจจะดูมีภาษีดีกว่า เพราะรัสเซียผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาอย่างกล้าแกร่ง โดยเฉพาะการลงโทษแทรกแซงทางเศรษฐกิจของชาติตะวันตกต่อรัสเซีย ก็ไม่ทำให้รัสเซียตกต่ำมากนัก โดยรัสเซียยังเชิญชวนประชาคมโลกไปท่องเที่ยวและพักผ่อนในรัสเซีย ซึ่งมีทรัพยากรมากมายเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร รวมทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากจีน และอีกหลายประเทศในโลก การปิดล้อมอาจไม่ได้ผลดังที่ประเทศตะวันตกคาดไว้ ดังนั้นในแง่หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ในรัสเซียอาจไม่ได้ตกต่ำลงไปกว่าที่คิดนัก ซึ่งกรณีสงครามยูเครนนั้น หากสมมุติว่าราคาโรงแรมแห่งหนึ่งก่อนเกิดสงครามมีมูลค่า 1,000 ล้านบาท โดยสมมุติให้มีรายได้สุทธิ 80 ล้านบาทต่อปี ณ อัตราผลตอบแทนที่ 8% ในปี 2563 และกว่าสงครามจะจบก็เป็นปี 2567 หรือเป็นเวลา 4 ปี รายได้สุทธิที่หายไป 80 ล้านบาทต่อปีเป็นเวลา 4 ปี ก็คงจะเป็นเงิน 265 ล้านบาท แสดงว่ามูลค่าที่เหลืออยู่ณปัจจุบันเป็นเงิน 735 ล้านบาท แต่กรณีนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่ต้องพิจารณา บางทีอาจจะต้องคิดลดอีก 15-20% หากคิดจะลงทุนซื้อโรงแรมนี้ในภาวะสงครามที่ยังคุกรุ่นทำให้มูลค่าอาจจะเหลือเพียง 588 ถึง 625 ล้านบาท แต่ทั้งนี้หากสงครามลุกลามออกไป มูลค่าที่เป็นไปได้ก็อาจจะลดลงไปอีก เพราะฉะนั้นจะชี้ให้เห็นได้ว่าสงครามนั้นทำให้มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด สงครามจึงอาจไม่ใช่ความเสี่ยง แต่อาจจะเป็นความไม่แน่นอนที่จะต้องพึงระวังซึ่งยกตัวอย่างกรุงพนมเปญราคาทรัพย์สิน เช่นตึกแถวรอบกลางตลาด สมมุติว่ามีมูลค่า 1.5 แสนบาท ในช่วงก่อนสงคราม คือในปี 2510 ช่วงนั้นตึกแถวแถวเยาวราชอาจจะมีราคาประมาณ 300,000 บาท พอมาถึงปี 2518 ราคาก็คงต่ำลงและกว่าที่เขมรจะสงบลงในปี 2522 ที่ทหารกัมพูชาฝ่ายฮุนเซนที่ได้รับการหนุนหลังจากเวียดนาม สามารถขับไล่เขมรแดงออกไปได้ และตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้น ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็คงแทบจะไม่มี แต่หลังจากนั้นราคาก็ค่อยๆปรับตัวขึ้น เช่นราคาตึกแถวในกรุงพนมเปญเพิ่มขึ้นจาก 150,000 บาทในปี 2510 เป็น 25 ล้านบาทในปี 2565 ถือว่าเพิ่มขึ้นปีละ 9.7% เช่นเดียวกับตึกแถวย่านเยาวราชที่เคยราคา 300,000 บาทในปี 2510 เป็น 50 ล้านบาทในปี 2565 แต่โดยที่ตึกแถวในใจกลางกรุงพนมเปญคาดว่าแทบจะไม่มีราคาเลยในปี 2518 ที่เขมรแดงย้ายคนออกนอกเมืองและค่อยๆมีคนกลับเข้ามาอยู่ในปี 2522 เมื่อเวียดนามนั้นยึดกรุงพนมเปญคืนตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงชุลมุนอย่างไรก็ตามประมาณการว่าราคาตึกแถวค่อยเข้าที่เข้าทางในปี 2525 คือ 3 ปีหลังจากการควบคุมของรัฐบาลเขมรที่ควบคุมโดยเวียดนามประมาณการว่าราคาตึกแถวคงเป็นเงินเพียง 80,000 บาทหรือเท่ากับลดลงเหลือเพียง 53% ของราคาเดิมในปี 2010 เป็นเพราะภัยสงครามแต่ว่าหลังจากนั้นราคาตึกแถวขึ้นมาตลอดโดยในปี 2565 ตึกแถวใจกลางตลาดกรุงพนมเปญคาดว่าน่าจะเป็นเงิน 25 ล้านบาทหรือครึ่งหนึ่งของไทยหรือเพิ่มขึ้นถึง 167 เท่าซึ่งคุณปิติ ดิษยทัตผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติได้บอกว่าการอ่อนค่าของค่าเงินในช่วงที่ผ่านมานี้ยังไม่ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในภาพรวมเนื่องจากการอ่อนค่าของเงินบาทเป็นการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐโดยสาเหตุหลักก็เป็นเพราะธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วและแรงมากซึ่งตั้งแต่ต้นปีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นถึง 18% โดยการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐถือว่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ทำให้เกือบทุกประเทศในโลกนี้มีค่าเงินที่อ่อนลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นการที่เงินบาทอ่อนค่าลงไม่ใช่ปัจจัยเฉพาะเศรษฐกิจไทยและหากมองการอ่อนค่าของเงินบาทแค่ในภูมิภาคเอเชียเงินบาทยังอยู่ระดับกลางๆอ่อนลงมา 12% ตั้งแต่ต้นปีอ่อนค่าลงน้อยกว่าไต้หวันฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นและเกาหลีแต่กนง.ก็บอกว่าเรื่องค่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะในช่วงที่มีความผันผวนสูงคณะกรรมการตระหนักว่าความสามารถของนโยบายการเงินและเครื่องมือที่มีอยู่ในการที่จะดูแลการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนั้นมีจำกัดหากถามว่าดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นอีกไทยจะทำอะไรได้บ้างคุณปิติยอมรับว่าก็คงทำได้ไม่เยอะและเสริมอีกว่าหากต้องทำก็ต้องใช้อะไรที่แรงซึ่งแม้ว่าไทยนั้นจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.25% ค่าเงินก็อ่อนไป 12% แต่ก็มีหลายๆประเทศเช่นนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์เกาหลีปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าไทยเยอะตั้งแต่ 1-2% ค่าเงินเขาเทียบกับดอลลาร์ก็ยังอ่อนไปมากกว่าของไทยแสดงว่าดอกเบี้ยก็เป็นข้อจำกัดว่าจะสามารถดูแลเรื่องค่าเงินเปรียบเทียบกับดอลลาร์ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะในท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินเป็นเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งเป็นปัจจัยหลักส่วนในเรื่องความกังวลเรื่องเงินทุนไหลออกจากประเทศเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติบอกว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเงินทุนเคลื่อนย้ายสุทธิเข้าประเทศไทยยังเป็นบวกอยู่โดยเข้าในระบบการลงทุนหุ้นจำนวนมากจึงเชื่อว่าไทยไม่มีปัญหา เรื่องเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลออก เพราะนักลงทุนยังเห็นศักยภาพของประเทศไทย เพราะเสถียรภาพไทยนั้นยังแข็งแกร่ง เงินทุนสำรองต่างประเทศที่มีอยู่ หากเทียบกับสัดส่วน GDP แล้ว ไทยอยู่อันดับที่ 6 ของโลก และหนี้สินของไทยในต่างประเทศก็ค่อนข้างน้อย หากเทียบกับปริมาณทุนสำรอง โดยมีทุนสำรองประมาณ 3 เท่าของหนี้สินระยะสั้น และในภาคธุรกิจนั้น การที่ค่าเงินบาทอ่อนลง ก็ช่วยผู้ส่งออกระดับหนึ่ง แต่ที่น่าเป็นห่วงคือต้นทุนขานำเข้า ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการนำเข้าต้องจ่ายเงินสูงขึ้น ในรูปของสกุลเงินบาท และในภาพรวมเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง ตามแรงส่งของภาคท่องเที่ยว และการบริโภคภาคเอกชนเป็นหลัก โดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในระดับสูง จากการส่งผ่านต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แม้กดดันด้านอุปทานจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีแนวโน้มคลี่คลาย แต่เศรษฐกิจไทยก็มีแนวโน้มขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องที่ร้อยละ 3.3 และ 3.8 ในปี 2565 และ 2566 ตามลำดับ ตามแรงส่งของภาคการท่องเที่ยว และการบริโภคภาคเอกชนเป็นหลัก โดยภาคการท่องเที่ยวนั้นฟื้นตัวได้ดีกว่าคาด จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่น่าสนใจคือคำแถลงที่ว่าหากแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าเปลี่ยนไปจากที่ประเมินไว้ คณะกรรมการพร้อมที่จะปรับขนาดและเงื่อนเวลาของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้เหมาะสมต่อไป ซึ่งนั่นย่อมแปลว่าทุกอย่างยังอยู่ในภาวะของความไม่แน่นอนสูง และปัจจัยหลายประการที่เชื่อมโยงกับความขัดแย้งระดับสากล ก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของไทย เพราะฉะนั้นที่กล่าวว่าพร้อมจะใช้ยาแรงนั้น คงยังไม่มีใครบอกได้ว่าแรงแค่ไหนถึงจะเรียกว่าแรงพอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ